ปรเมศย์อาจวิไลไปเจลีกครั้งนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่ครับพ่อ
เวลาเล่นแล้วไม่เจอบอลเนี่ยมันต้องทำแบบไหนอย่างไรเพื่อให้อยู่ใกล้ฟุตบอลมากที่สุด
ครับ ครับ
เวลาเพื่อนไม่ส่งบอลต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับแล้วเวลายืนนานๆเนี่ยหาวเลยเนี่ยฟุตบอลไม่มาหาเลยต้องทำแบบไหนอย่างไร
ครับ
แล้วโดยเฉพาะการเข้าสู่รอบในลักษณะของกรอบ18หลาเวลาไปแล้วเนี่ยทำยังไงให้ถึงฟุตบอลได้บ่อยครั้ง
ปรเมศมีเวลาน้อยถ้าหากว่าลงไปเป็นตัวสำรองทำยังไงให้เตะตาโค้ชมากที่สุดแล้วยึดตัวจริงให้ได้พ่อ
ต้องฟุกแบบผมอะผมไปครั้งแรกฟุกมากไง 3 ครั้งยิงได้1ประตูพี่มุ้ยในต้นแบบ
ครับ อยู่ GLO
ใช่พี่มุ้ยต้นแบบเหมือนกันต้นแบบในการคิดกับผมเลยนะ
ครับ ครับ
แล้วเป็นคนแนะนำอีกผมอีกนะบอกพี่ตุ๊กมาถูกทางแล้ว8คนเนี่ยเพราะพี่มุ้ยเขาอยู่ที่ญี่ปุ่นไงญี่ปุ่นก็จัดฟุตบอลแบบนี้เหมือนกันโจนาธานเนี่ยเป็นเซนเตอร์แท้ๆ
ครับ คุณตัวเดียวคุณต้องโชว์เลย
โชว์ศักยภาพโดยเฉพาะการเล่น1ต่อ1การป้องกันพวกนี้มันเห็นหมดนะทางด้านขวานิคสันก็นี่ก็แบ็คแท้แต่ก็เติมเกมรุกได้ แต่มันจะนิคสันนี่ก็จะปรับได้อย่างอื่นอีกนะครับปีกแท้ๆปีกโจมตีอ่ะฟุตบอลไทยต้องมีปีกเขาบอกถ้าฟุตบอลทีมไหนมีปีกได้เปรียบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้อยู่กับพ่อตุ๊กกับแตงโมเช่นเคยนะครับประรุสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้นะครับเรามาติดตามนะครับข่าวอัปเดตนะครับทุกความเคลื่อนไหวในกระแสวงการฟุตบอลกันเลยนะครับพ่อฮะคือต้องเปิดแบบอลังการพ่อเพราะว่านี่ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงปิดซีซั่น
ครับ <laughs> ใช่ครับ
ครับแล้วก็เรื่องของฟุตบอลโปรแกรมทัวร์นาเมนต์ต่างๆเนี่ยมันหยุดไปพักหนึ่งแล้วแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มกลับมา
ครับ
pre-season เริ่มกลับมา kick off กันแล้วนะพ่อ
ใช่ครับแต่ตอนนี้ผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับแฟนลิเวอร์พูลแล้วก็ครอบครัวดิโอโก้โชต้าก่อน
ครับ ครับ
เพราะว่าผมไม่ได้มารายการ YouTube แตงโมเนี่ยเกือบ2 เดือนแล้ว
ครับ
เพราะว่าไปเรื่องของเป็นประธานมูลนิธิพัฒนาฟุตบอลไทยร่วมกับ GO ทำฟุตบอล8คนอยู่
ครับ
นะฮะซึ่งถือว่าได้รับความนิยมมากแล้วก็พอรู้ข่าวดิโอโก้โชต้าก็เลยขอแตงโมขอมาถ่ายรายการหน่อย
ครับ ครับ
นะครับเพื่อขอไว้อาลัยให้กับสูญเสียไปในวัยแค่ 28 ปีทุกคนก็มีความเสียใจนะฮะรายการแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงโดยเฉพาะตัวผมเองเป็นแฟนลิเวอร์พูลนี่ก็เสียใจด้วย
แต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเรามาคุยกันถึงบอลไทยกันนิดหนึ่งพ่อครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยโอ้โหทำไปทำมาคึกคักมากๆนะพ่อเหมือนกับว่ามันประจวบเหมาะเพราะว่า1สปอนเซอร์เข้าพอดี
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ตัวนักเตะต่างชาติมาเยอะโควต้าอาเซียนมาเต็ม
ครับ ครับ
เนี่ยมันเลยทำให้ทุกทีมเหมือนว่าคึกคักใช้จ่ายมีการดึงนักเตะดีๆเข้ามา
คือก็ปรับโครงสร้างด้วยทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ปรับโครงสร้างในเรื่องของฟุตบอลก็คือว่าในส่วนของ5เนี่ยแต่ก่อนมัน3บวก1บวก1บวก3อะไรก็แล้วแต่นะครับหรือว่าแต่ทุกวันนี้
ครับ ครับครับ
ลงเนี่ยต่างชาตินี่ 5อาเซียนนี่ 2นะแต่อาเซียนเนี่ยส่งรายชื่อได้ไม่อั้นเลยนะ
5 ครับ ครับ
ส่งเท่าไหร่ก็ได้
ครับ
แต่ลงได้2
ครับ
แต่ต่างชาติเนี่ย7ลง5
ครับ
เนี่ยฮะมันก็เท่ากับโอเคเลยนะฮะแต่รวมเอเชียด้วยนะ
ครับ
คำว่าต่างชาตินี่รวมเอเชียด้วยนะเอเชียเขาถือว่าเป็นต่างชาตินะครับ
คือถ้าเอามา7คนแล้วนั่งสำรอง2นี่ก็อาตีขั้นต่ำคนละ 2-3 แสน โอ้โหไม่อยากจะคิดเลยว่า
แต่มันมีการ rotation เพราะว่าฟุตบอลมันเยอะไง
ครับ
มันสามารถใช้ทัวร์นาเมนต์อื่นได้ด้วย
ครับคือบางทีมเนี่ยอาจจะไม่ได้เอามา7เต็มโควต้าหรอกอาจจะ6ก็ได้เพราะว่าเรื่องของ budget สตุ้งสตางค์แต่ว่าถ้าทีมคุณเล่น3ถ้วยคุณเล่น5ถ้วยแน่นอนล่ะครับ
นะครับ ใช่ครับแล้วแต่ ใช่ครับ สมควรเป็นอย่างยิ่ง
ทุกวันนี้นี่เปิดตัวนี่วันละคนวันละคนไล่เรียงกันมาเลย
น่าสนใจน่าสนใจนะครับ
นะครับก็ถือว่าวันนี้ ต้องบอกว่าบอลไทยถ้าใครยังไม่ได้ดูปีนี้น่าติดตามมากๆหรือว่าแฟนคลับที่แบบชอบมากเมื่อก่อนแล้วแบบเว้นว่างไปเนี่ยนะครับปีนี้น่ากลับมาดู
ครับ ต้อง ครับ ต้องดูเลยแหละเพราะว่ามีหลากหลายช่องทาง
ครับ ดูฟรี
ใช่ดูฟรีด้วย <laughs> ต้องขอบคุณ AIS ด้วยนะครับที่กรุณาให้ดูฟรีนะฮะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเป็นฟุตบอลที่ปีนี้เนี่ยมีถ่ายทอดทุกดิวิชั่นเหมือนกัน
<laughs> ครับ ครับ ครับ
ที1ที2ที3ได้ดูหมด
ครับและที่สำคัญครับที่สนับสนุนวงการฟุตบอลไทยคอบอลคอช้างคอเดียวกันโอ้โห
นะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับเพราะว่าให้การสนับสนุนมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นทีมชาติหรือว่าทีมในระดับสโมสรนะครับ
ครับ ครับ ครับนะฮะคือทางช้างบอกแล้วว่าไปต่อกันยาวๆช้างนะครับ I love you นี่อย่างนี้เลยว่าหวานเจี๊ยบเลยพ่อ <laughs> ไม่ต้องอ้อม
เป็นสิ่งที่ดีมากนะฮะก็คือทำ CSR คืนสู่สังคมด้วยนะครับ
ครับเอ๊ะแต่เมื่อกี้เนี่ยต่อยอดจากบอลไทยนิดนึงพ่อปีนี้เนี่ยมันเสริมตัวกันเยอะเดี๋ยวผมค่อยไล่รายละเอียดในคลิปตลาดซื้อขายแต่ว่าเมื่อกี้เห็นพ่อบอกว่ามันมีเรื่องของฟีฟ่าที่เข้าประชุมกับสมาคมด้วย
ครับ อ๋อใช่ครับก็ผมประชุมกับเป็นสภากรรมการกีฬาสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยท่านนายกก็ไปประชุมที่ไมอามี่ที่สภากรรมการหรือว่าสมาคมเราได้ระดับโกนะคือการบริหารสมาคมดีเยี่ยม
ครับ ครับ
นะครับก็ไปรับรางวัลแต่ฟีฟ่าเขาก็มีเวิร์กช็อปนะครับโดยเฉพาะเวิร์กช็อปหลากหลายเวิร์กช็อปแต่หนึ่งในการเวิร์กช็อปที่ฟีฟ่าประกาศออกมาแล้วก็ทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยเอากลับมาเป็นแนวคิดเลยก็ว่าได้ก็คือการพัฒนาฟุตบอลเยาวชนในเป็นฟุตบอลในรูปแบบบอล8คน
8 คน
8v8
อ้าวแต่ถ้า8คนนี่จะเข้ากับที่เราจัดก่อนหน้านี้เลยก็คือ GLO 2025
ใช่ครับ GLO นี่ผมทำมาก่อนแล้วนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณฟีฟ่าด้วยนะฮะที่เล็งเห็นฟุตบอล8คน
ครับ
ที่เราคิดไปพร้อมกับฟีฟ่าแต่เราจัดก่อนนะครับบอล8คนเลยที่มีกฎระเบียบบิวอัพจากแดนหลังนะครับแล้วก็ให้ลักษณะของฟุตบอล
ครับ
on the ground ball แล้วก็ใช้ลักษณะของการโจมตีด้วยลูกเลียดนะครับสำคัญเป็นที่สุดแล้วก็อีกอย่างคือไม่ให้โหม่งทำประตู นะครับแล้วมีวิธีการเล่นที่ค่อนข้างหลากหลาย
ในแต่ละรุ่นบางรุ่น
ในบางรุ่นนะฮะในบางรุ่นไม่โหม่งทำประตูในบางรุ่นโหม่งทำประตูแล้วก็มีการเช็ค line offside ในบางรุ่นไม่มีเช็ค line offside ซึ่งเราทำเป็นโมเดลไว้หมดแล้ว
นี่มาก่อนการนะเนี่ยพ่อ
ซึ่งต้องขอบคุณนะฮะแล้วฟีฟ่านี่ก็ต้องบอกเวิร์กช็อปนี้กระจายไปทั่วโลกนะว่าบอล8 8 8เนี่ยมันเข้าทำให้เด็กได้มีการพัฒนาสมองแล้วก็เข้าถึงฟุตบอลได้เร็วก็อยากจะให้ทั่วโลกเนี่ยพัฒนาฟุตบอล 8-8 ซึ่งรายการนี้ต้องบอกเลยว่าผมทำมาปีนี้แล้วก็ต้องขอบคุณ
อ๋อ ครับ
GLO นะฮะที่มี
ครับ
vision ที่แสนดีเหลือเกินนะครับท่านปลัดนะฮะลวรณแสงสนิทนะฮะปลัดกระทรวงการคลังรวมทั้ง
ครับ
พันโทหนุนสันสนาคมนะฮะที่ให้ความกรุณาสนับสนุนนะฮะคืนกำไรให้คุณสังคมด้วยแล้วก็สนับสนุนใน
ครับ
vision ที่ค่อนข้างต้องบอกเลยว่า vision ดีมากนะฮะไปพร้อมกับมูลนิธิพัฒนาฟุตบอลไทยแล้วเด็กก็เล่นกันสนุกมากแล้วมีแต่คนชมอ่ะ
ครับ เริ่ม คือเอางี้พ่อเริ่มก่อนได้เปรียบ
เริ่ม แล้วก็คือเราก็คิดมีความคิดที่พร้อมกับฟีฟ่าระดับโลกด้วย
อ่า
นะถือว่าความคิดของเราไม่ตกยุคแล้วยังมีการพัฒนาต่อยอดอีกมีความคิดอื่นๆอีกนะครับ
ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวขอเอาให้ดูได้ไหมพ่อ ถ้าหากว่าเป็นบอล8คนทีมชาติไทยชุดใหญ่ทุกคนจะได้เห็นภาพไง
ครับ
ว่ามันจะเป็นยังไง
คือบอล8คนเขาล้อมาจากในระบบการเล่นนั่นเองนะครับสมมติบอล8คนเล่น
ครับ
3-3-1 ไงฟุตบอลเขาเรียกฟุตบอลมีปีก
ครับ
นะปีกแท้ๆเลยนะฮะต้องใส่ปีกแล้วบอลแบ็คแท้ๆเลยก็ต้องใส่แบ็คไป
อืม โอ้ตำแหน่งสำคัญหมด
นะฮะแบ็คแท้ๆแล้วก็มีเซนเตอร์
หน้าเป้า
นะครับ ก็เหมือนกับเล่นในลักษณะเซนเตอร์แบ็ค3ตัว
ครับ
นะอย่างล้ออย่างสัทลักษณ์เนี่ยก็แบ็คแท้ๆเลยเติมได้แต่เป็นแบ็คแท้ๆโจนาธานเนี่ยเป็นเซนเตอร์แท้ๆ
ครับ อืม คุณตัวเดียวคุณต้องโชว์เลย
โชว์ศักยภาพโดยเฉพาะการเล่น1ต่อ1การป้องกันพวกนี้
อ่า อา
มันเห็นหมดนะครับด้านข่วานิคสันก็นี่ก็แบ็คแท้แต่ก็เติมเกมรุกได้
อ่า
แต่มันจะนิคสันนี่ก็จะปรับได้อย่างอื่นอีกนะครับแต่ปีกแท้ๆเนี่ยสุพนัทเป็นปีก
อ่า ครับ
เล่นวิ่งขึ้นลงขึ้นลงเล่นเป็นปีกแท้ๆปีกโจมตีอ่ะฟุตบอลไทยต้องมีปีกเขาบอกถ้าฟุตบอลทีมไหนมีปีกได้เปรียบนะก็จะจำลองสถานการณ์สุภโชคเป็นปีกแท้ๆมัน
อืม อืม อืม
เลี้ยงตัดนอกตัดในยิงปั่นซ้ายเสานอกเสาในได้หมดนะครับ
ครับ
ชนาทิพย์ก็เป็นตัว playmaker แท้ๆอีก
คือ
ลิงระหว่างกลางหลังนะฮะแล้วกลางหน้านะไป support ในแดนหน้าปรเมศก็ตอนนี้ก็เป็นศูนย์หน้าแท้ๆอีก
โอ้โห อืม ครับ
นะฮะกำลังโชว์ศักยภาพได้ดีนะฮะแต่ฟุตบอลแบบนี้ลองให้ทีมชาติเลยผมอยากจะจัดสักวันหนึ่งจะเชิญทีมชาติมาเล่นในระบบ8คน
อย่างน้อยให้เป็นแบบวิทยาทานกับน้องๆด้วย
เป็นวิทยาทานนะครับอันนี้เป็นแล้วก็กระจายสู่ทั้งประเทศคือชนาทิพย์เนี่ยเขาอยู่กับผมอยู่แล้ว
เออ อืม
อยู่กับ GLO อยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็มาร่วมคือเขาเห็นด้วยอยู่แล้วกับมีพี่มุ้ย
พี่มุ้ยด้วย
เขาเห็นด้วยอยู่แล้ว
ครับ
ว่าในระบบแบบนี้มันมาในสิ่งที่ถูกต้องนี่พวกนี้เขาเก่งมากนะสมองพวกนี้เจริญหมดอ่ะ
ครับ โอ้ สุดยอดฮะ อยู่กับเราดีหมด
<laughs> ไม่ใช่ดิเพราะเขามีความคิดไอเดียที่มี vision ที่ก้าวหน้าไงเราต้องการคนแบบนี้
ครับ อ่า
ในการพัฒนาวงการฟุตบอล
โอ้โห
ไม่ใช่คิดล้าหลังคิดล้าหลังไม่เจริญ
โอ้โห ไม่แต่บอกได้เลยนะครับว่าพอมาจัดแบบนี้มันเห็นภาพว่า อ๋อ คนนี้จะเล่นยังไง น้องๆจะเห็นเลยว่า
ใช่ครับน้องๆจะเห็นเลยนะน้องในฟุตบอล8คนจะเห็นเลยว่าสัญลักษณ์เล่นแบบไหนสามารถ
อ่า
support ทั้งเกมรุกเกมรับได้ด้วยแล้วก็เป็นแบ็คแท้ๆด้วยนะนี่ก็สั้นก็แบ็คแท้ๆเพราะขึ้นสุดลงสุดได้
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มีโจนาธานยืนเป็นอันนี้ไม่ต้องถามเลยเป็น support link ระหว่างหลังกับกลางนะครับแล้วปีกแท้ๆซึ่งเป็นปีกดีเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
สุภโชคสุพนัทนี่มันสามารถตัดปั่นเสา1เสา2ได้หมด
ครับ
นะแล้วก็โจมตีริมเส้นได้นะชนาทิพย์นี่เลี้ยงกินตัวได้
ครับ โอ้โหสบาย
นะฮะใช้ความเร็วในการโจมตีปรเมศนี่เข้าฮอต
แต่ ครับตอนแรกเนี่ยผมบอกว่า
เห็นไหม
เอ้ย ปรเมศต้องยืนข้างหน้า แต่ว่าลืมไปว่า เฮ้ย เราปรเมศต้องนั่งก่อน เอาพี่มุ้ยก่อน เพราะว่า
<laughs> พี่มุ้ยในต้นแบบ
อยู่ GLO
ใช่พี่มุ้ยต้นแบบเหมือนกันต้นแบบในการคิดกับผมเลยนะ
ครับ ครับ
แล้วเป็นคนแนะนำอีกผมอีกนะ
อ่า
อ๋อพี่ตุ๊กมาถูกทางแล้ว8คนเนี่ยเพราะพี่มุ้ยเขาอยู่ที่ญี่ปุ่นไงญี่ปุ่นก็จัดฟุตบอลแบบนี้เหมือนกันเขาถึงไปบอลโลกมาโอ้โหเป็น20กว่าปีแล้ว
ครับ อ่า อ๋อ ครับ
ถ้าเราจัดแบบนี้ตั้งนานไปนานแล้วเนี่ย
ครับ โอ้โห ตายแล้วนะฮะ
<laughs> ตายแล้ว
ตอนนี้ยังวนอยู่พ่อ ยังยูเทิร์นอยู่แถวแถวบ้านเราอยู่เลย
ยังยูเทิร์นเนี่ยแถวรังสิตหรือเปล่า
โอ้อย่าให้พ่อผมพูดเรื่องนี้พักไว้ก่อน
มาพักไว้ก่อนพักไว้ก่อนนะ
นะครับอ่ะแต่ว่าเมื่อกี้พอพูดถึงเรื่องของปรเมศนิดหนึ่งพ่อฮะ
ครับ
คือหลายๆคนรอฟังปรเมศอาจวิไลไปเจลีกครั้งนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่ครับพ่อฮะ
ทิศทางดีด้วยเหตุผลเพราะไปปั๊บได้มีโอกาสซ้อมพอซ้อมแล้วมีโอกาสได้ลงเนี่ยในระยะเวลาที่ดีด้วย
ครับ
ค่อนข้างนานแล้วก็มีชื่อเป็นตัวสำรอง
แมตช์แรกเลย
ในเกมที่หมายความว่าการฝึกซ้อมเนี่ยโค้ชเห็นอะไรบางอย่างในตัวปรเมศเพียงแต่รอปรับเขาเรียกว่ารอปรับสภาพร่างกายรอปรับวิธีการเล่นรอจูนกับเพื่อนก่อน
อืม
อาจจะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของภาษา
ครับ
ทั้งทางร่างภาษาทางด้านกายภาษาทางด้านการสื่อสาร
ครับ
อาจจะยังไม่ลงตัวมากนักต้องยอมรับว่ายังไม่ลงตัวโดยเฉพาะระบบทีมอาจจะมีความรู้สึกยังไม่ลงตัวเท่าไหร่โค้ชอาจจะยังไม่อยากให้ลงมากแต่อาจจะมาคืออย่างนี้มันเป็นทิศทางดีมากก็คือได้ลงซ้อมอย่างต่อเนื่องได้มีชื่อสำรองนะครับผมคิดว่าไม่เกิน 2-3 นัดน่าจะมีโอกาสแล้วแหละถึงนัดที่3นัดที่3ผมว่าน่าจะเห็นได้บ้างแล้ว
คืออย่างนี้แสดงว่าโค้ชรู้แล้วว่าคนนี้เล่นได้ใช่ไหมพ่อ
ก็เห็นในการซ้อมการซ้อมมันจะโชว์ให้เห็นโชว์สมองโชว์วิธีคิดโชว์รูปแบบของตัวเองก่อน
ครับ
โชว์ skill ทักษะตัวเองก่อนอาจจะเล่นเข้าเพื่อนยังไม่ได้เยอะหรอก
อืม
แต่ทักษะของตัวเองวิธีการเล่นของเองวิธีคิดของตัวเองเฮ้ยมันไปกับเพื่อนได้แล้วยิ่งพอเล่นกับจูนเป็นเพื่อนนะในกรุ๊ปแท็กติกเล็กๆที่เขามีอยู่อาจจะไปกรุ๊ปกับตรงไหนก็แล้วแต่ที่เขาจัดวางไว้เฮ้ย 2-3 คนเริ่มเล่นดี นะแล้วก็ทีมแท็กติกเริ่มมาอย่างเงี้ยผมว่าเขาโค้ชของญี่ปุ่นโค้ชของทีมเขาน่าจะเห็นอะไรบางอย่างนะครับ
อืม อืม อืมก็นั่นแหละครับคือพอฟังพ่อพูดแล้วรู้เลยว่าจริงๆแล้วคนจะไปญี่ปุ่นเนี่ยหนึ่งเลยนะฮะคุณต้องไปปรับสภาพที่เขาเล่ากันมาโอ้โหนู่นนี่นั่นมันยากเหลือเกินแต่ปรเมศลบกระดานตรงนั้นออกเลยพ่อมีชื่อเลยเหลือแค่ว่าจะเดบิวต์เมื่อไหร่
ครับ ก็ดีใจแทนตัวเขาเองด้วยนะก็ต้องสู้กันต่อไปเพราะมันยังมีขวากหนามอีกมากมายที่จะต้องฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนะครับเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการดำรงชีวิตทั้งในและนอกสนามโดยเฉพาะในสนามเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมาก
ครับ อืม อืม
นะครับเวลาเล่นแล้วไม่เจอบอลเนี่ยมันต้องทำแบบไหนอย่างไรเพื่อให้อยู่ใกล้ฟุตบอลมากที่สุด
ครับ ครับ
เวลาเพื่อนไม่ส่งบอลต้องทำแบบไหนอย่างไร
อืม
นะครับแล้วเวลายืนนานๆเนี่ยหาวเลยเนี่ยฟุตบอลไม่มาหาเลยต้องทำแบบไหนอย่างไร
ครับ
แล้วโดยเฉพาะการเข้าสู่รอบในลักษณะของกรอบ18หลาเวลาไปแล้วเนี่ยทำยังไงให้ถึงฟุตบอลได้บ่อยครั้งอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่จะต้องตัวเองอันนี้เป็นโจทย์ตัวเองที่ต้องคิดด้วยรวมทั้งในส่วนที่ตัวเองต้องเล่นกับเพื่อนร่วมทีมอีก
ครับ ครับ
นะฮะในการที่จะทำให้ยังไงให้เพื่อนร่วมทีมมีความเชื่อใจในตัวเองเพื่อนร่วมทีมเชื่อใจไม่เท่าไหร่ให้โค้ชเชื่อใจเนี่ยสิ่งสำคัญมากอันนี้เป็นส่วนสำคัญมากในการซื้อใจโค้ชว่าฉันลงไปเดี๋ยวฉันทำได้
อืม ปรเมศมีเวลาน้อยถ้าหากว่าลงไปเป็นตัวสำรองทำยังไงให้เตะตาโค้ชมากที่สุดแล้วยึดตัวจริงให้ได้พ่อ
ต้องฟุกแบบผมอะผมไปครั้งแรกฟุกมากไง 3 ครั้งยิงได้1ประตู
ครับ ครับ
ก็บอลมา3ครั้งยิงให้เข้าแล้วกัน
อืม
อันนี้มันพูดเหมือนกับเป็นตรรกะตลกนะแต่ถ้าทำได้มันคือเรื่องจริงแต่มันไม่ใช่อย่างนี้เสมอไป
เพราะ
ฉะนั้นต้องโชว์ศักยภาพให้เห็นหนึ่ง skill ของตัวเองมากกว่า นะ skill ในการที่จะเล่นนะฮะ1ต่อ1คู่ต่อสู้หลบได้ไหมนะการดึงจังหวะหลบเปลี่ยนจังหวะได้ไหมนะครับจากช้าไปเร็วเร็วไปช้าวกกลับมา turn จังหวะ ต่อสั้นต่อยาววิธีการจ่ายบอลออกเป็นยังไงแบบนี้บางครั้งไม่ได้ยิงประตูหรอกแต่ไอแนววิธีการเล่นแบบนี้มันก็จะให้ทำให้โค้ชเห็นว่าเอ้ยนี่มันมีทักษะที่ดีนะสามารถที่จะเวลาเล่นนานๆมันจะทำให้รสชาติของความกลมกล่อมมันมีมากขึ้นนะฮะ
นะครับก็ต้องบอกนะฮะว่าถ้ามีโอกาสสรุปให้ฟังเข้าใจง่ายๆยิงครับ
ถ้ามีโอกาสไม่ต้องยิง
<laughs> ยิงครับ
เล่นศูนย์หน้าต้องเห็นแก่ตัว
ครับ
นะฮะมันมีเขาเรียกว่ามีช่องต้องยิงอ่ะ
ครับ
นะครับนะฮะมัน
1-1ให้ผ่านยิง
1-1จังหวะการเล่นวิธีการอย่างที่บอกมาแล้วนะครับ
ครับนะฮะแต่ว่าคู่แข่งไม่เยอะเพราะแต่งไปสืบมาให้แล้วมีอยู่กองหน้าตอนนี้มีอยู่3คนตัวที่เขามีนะ
เป็นไงฮะ ครับ
บวกกับเราเป็น4นะครับตัวอื่นๆเนี่ยก็ยิงแค่2ลูกเองพ่อเลียววัตนาเบ้ลงมาตั้งหลายนัด10กว่านัด15นัดอีกคนหนึ่งลง25นัดยิงแค่8ลูกทุกรายการนะพ่ออีกคนหนึ่งครับลงไป25นัดยิงแค่4ลูก ถ้าปรเมศสมมุตินะว่าลงไปแล้วยิงได้ผมบอกได้เลยครับว่าใจตุ้มๆต่อมๆเหมือนกันพวกนี้
ก็เอาใจช่วย
ครับ
เจ้าฟรอง
ครับ
นะฮะซึ่งผมก็เห็นมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว
ครับ
นะก็เอาใจช่วยอยากจะให้ลงและโชว์ศักยภาพให้ดีโดยหลักการเล่นถ้าโชว์แล้วมันสามารถแตะตาต้องใจด้วยเนี่ยมันจะทำให้ได้มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก
ครับอ่ะนี่ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าจะทำได้นั่นเองนะครับอ่ะสรุปนะครับว่าเดี๋ยวคุณจะได้เห็นบอล8คน
นะครับ
GLO ตอนนี้ สนามที่4
สนามที่4ก็จะเป็นกรุงเทพและปริมณฑลก็จะมีทั้งกรุงเทพแล้วก็มี3ทูป่าเป็นหลักแล้วก็มีสนามบางกะดีออกไปทางแถวอยุธยานิดหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับผม
นะครับอ่ะนี่แหละครับคือทั้งหมดทั้งมวลต้องบอกนะครับขอบคุณนะครับช้างครับ
ครับ
คอบอลคอช้างข้อเดียวกันโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับก็แน่นอนเดี๋ยวต่อยอดกิจกรรมทำด้วยกันยาวๆนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามมาได้โดยการกดไลค์กดแชร์กด
สบายมากครับ
Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้พ่อตุ๊กแตงโมลาไปก่อนสวัสดีครับ